พระสะดุ้งได้ยินเสียงสาวร้องโหยหวนกลางดึกแจ้งตำรวจไปดูเจอผัวเมียเล่นจำจี้อยู่ในวัด พระลูดวัดประทุมเมฆจังหวัดสุรินทร์สุดหลอนได้ยินหญิงสาวร้องโหยหวนภายในวัดกลางดึกก่อนเดินไปดูพบผัวเมียกำลังเล่นจำจี้ในศาลารีบโทรแจ้งตำรวจให้มาเชิญตัวออกไป ที่เกิดเหตุหน้าศาลาภายในวัดพบชายหญิงสองคนอายุประมาณสี่สิบปีนั่งคร่อมหญิงสาวที่นอนอยู่กับพื้นสวมเสื้อยืดแขนสั้นและสวมกางเกงยีนถูกดึงลงมาอยู่ที่บริเวณสะโพกและมีเสื้อแขนยาวปิดทับอยู่บริเวณเอวเมื่อชายดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบนอนลงแกล้วว่านอนหลับ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เรียกให้ลุกขึ้นและสอบถามว่าทำไมมานอนตรงนี้แต่ชายคนดังกล่าวบอกว่าไม่มีบ้าน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ชายดังกล่าวปลุกหญิงสาวที่นอนให้ลุกขึ้นพร้อมกับว่าให้แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วบอกให้กลับบ้านไปอย่ามานอนที่วัดแบบนี้ซึ่งชายคนดังกล่าวได้ปลุกหญิงสาวที่มีสภาพเมาไม่ได้สติอยู่สักพักก่อนที่ทั้งสองคนจึงได้ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากวัดไป จากการสอบถามพระลูกวัดเล่าว่าอาตมานั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนแต่ฟังไม่ได้ใจความจึงได้เดินออกมาตรวจบริเวณที่ได้ยินเสียงที่หน้าศาลาพอมาถึงบริเวณดังกล่าวอาตมาได้ยินเสียงเหมือนคนร้องครวญครางจึงได้แอบไปดูพบว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนัวเนียกันอยู่ในลักษณะผู้ชายก้มๆเงยๆที่ร่างกายหญิงสาว